สวัสดีครับ ผม Bee Thanongsak มารายงานตัวแล้วครับผม วันนี้จะมาชวนกินข้าวสวยร้อนๆนะครับผมนี่ข้าวสวยร้อนๆนะครับผมข้าวสวยร้อนๆแกงมัสมั่นไก่นะครับผมนี่ครับน่องไก่ นี่ครับน่องไก่ แล้วต่อด้วยปลาส้มนะครับผม ปลาส้มแตงกวา และที่ขาดไม่ได้พระเอกของงานของเราก็คือ น้ำพริกกะปินะครับ เอาครับมาเริ่มกินกันเลย เริ่มจากแกงมัสมั่นไก่ก่อนนะครับผม ไก่นี้น่าจะนุ่มๆเลยนะครับผม เนื้อออกนุ่มๆแน่นอนเลย ซื้อจากร้านป้าแตงนะครับผม ร้านป้าแตงแกทำอาหารอร่อยครับ ถูกปากคนแถวนี้ครับ มีคนไปอุดหนุนร้านแกเยอะมากๆเลยนะครับผม ถ้าพี่น้องเห็นแล้วก็ช่วยอุดหนุนแกหน่อยนะครับผม อยู่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับผม ไปอุดหนุนกันได้นะครับ อร่อยมากๆเลย แตงกวาจิ้มน้ำพริกสักหน่อย อร่อย กินปลาส้มหน่อยนะครับผม กินปลาส้มหน่อยนะครับ อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยมากๆเลยครับผม มาชิมน่องไก่กันนะครับผม นี่ครับน่องไก่ เนื้อไก่นุ่มๆครับ รสชาติหอม หอมกลิ่นกะทิ อร่อยครับ ปลาส้มต่อนะครับ อร่อยดี อร่อยดี มีความสุข สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผม สำหรับภารกิจวันนี้ มีแค่นี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย